ตื่นเช้ามาเจอสีแดง แดงส้มสดใส สีจริงสดกว่าในกล้องอีกนะคะเนี่ย แล้วก็นี่เลย น้องเหลืองขมิ้น ดอกเล็กนิดเดียวนะคะ อันนี้น้องอะไรก็ไม่รู้จำชื่อไม่ได้ นี่เป็นหลายชั้นดอกซ้อน สวย สวยมาก แต่รับแบ่งปันมาจากเพื่อนนะคะ อันนี้ยังไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะคะ อันนี้ ดอก ดอกขาว แล้วก็น้องเหลืองขมิ้น อันนี้ก็ อะไรไม่รู้ดอกสีเหลืองอ่อนๆนะคะ น่าจะทั่วๆไป แล้วยังมีอีกอยู่ในป่าของเรา อันนี้กลายพันธุ์ หญ้าขึ้นด้วย กลายพันธุ์แล้ว จากสีบานเย็นนะคะ กลายเป็นสีชมพูอ่อนอ่อน มีฝั่งนี้อีก มีฝั่งนี้ด้วย อันนี้ที่ถ่ายลงเมื่อวานนะคะ อันนี้ก็ไม่รู้ชื่อนะคะ น้องชื่ออะไรก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่าอันนี้คือแบบโปรดมาก สวยมาก หวานมาก หวานเหมือนน้ำตาล100 โลเลย ชอบมาก แล้วก็อันนี้ก็มาใหม่ค่ะ วันนี้ขึ้นมาใหม่ค่ะ โอ้ เมื่อวานยังไม่มี นี่สีสวย ดอกโตมากนะคะ ดอกโตสุดๆเลย แล้วก็ยังเหลืออีกหลายดอกหลายสีที่กำลังจะเกิดขึ้นมา เดี๋ยวพรุ่งนี้จะถ่ายให้ดูใหม่นะคะ